ถ้าคุณหลับตาซื้อเพชรจะได้เพชรดีได้ยังไง ในวงการค้าเพชรจะมีเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่เปรียบเสมือนตาวิเศษทำหน้าที่สแกนเพชรได้ สามร้อยหกสิบ องศา เลือกเพชรที่เนื้อเพชรสะอาด มีเหลี่ยมเจียระไนที่ดี มีสีขาวบริสุทธิ์ ทั้งหมดนี้จะเป็นตัวกำหนดราคาเพชรค่ะ ตูนจะพาไปดูเครื่องนี้ว่าเขาจะสแกนเพชรได้ยังไง เราจะทำความสะอาดเพชรและนำเข้าเครื่อง จากนั้นตาวิเศษจะค่อยๆจับภาพ สามร้อยหกสิบ องศาให้เราเห็นเหลี่ยมมุมตำหนิต่างๆได้อย่างชัดเจน เครื่องนี้มีราคาหลักล้าน แต่คุณไม่ต้องกลัวค่ะ ถึงคุณจะไม่มีเครื่องนี้ แต่ว่าคุณยังมีตูน ด้วยประสบการณ์คัดเพชรมากกว่า ยี่สิบ ปี จะทำหน้าที่สแกนเพชรด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยแบบนี้ เพื่อส่งต่อเพชรที่ดีที่สุดให้ถึงมือลูกค้าทุกๆคนค่ะ อย่าลืมนะคะ เรื่องเพชรไว้ใจตูนค่ะ